สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRIMONREAD ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRIMONREAD ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เย็นวันศุกร์เราจะมาในธีม FRI-MON ตามอ่าน episode ที่แปดค่ะ สวัสดีพิงค์ด้วยค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
เย้วันนี้นะคะ FRI-MON ตามอ่าน พิงค์ตามอ่านอะไรอยู่เอ่ยวันนี้
วันนี้จะพาไปรู้จักกับ Mission to the Moon ค่ะ ที่ทุกคนเอ้ยหลายๆคนน่าจะแบบได้ตามกันอยู่บ้างแล้วเพราะว่ามันดังมาก
อ่าใช่มี ยอดคนกดไลค์ใน Facebook ก็คือ สี่แสนไลค์เลยทีเดียว แต่ว่าเขามีหลายช่องทางใช่ไหมพิงค์ตามทางไหนนะ
อืม ใช่ ปกติอะเขาอะจะดูผ่านทาง Blockdit
อืม
Blockdit ก็คือปกติเราจะมีช่องเราใน Blockdit ใช่ปะมันก็จะไหลเป็นไทม์ไลน์มาตอนเช้าอะไรเงี้ยก็แบบเออมีแฮชแท็ก
อืม
mission จริงๆมันมีแบบแนวแนวแบบ community หรือแฮชแท็กที่เขาตามกันว่าเป็น Mission to the Moon ด้วยนะแบบเอาไว้อัปเดตเลยอะเออไม่ไม่ต้องเปิดเป็นหน้าเพจก็ได้อะไรทำนองเนี้ย
อืม จริงๆอันนี้เขาก็ตามเหมือนกันเพื่อนแต่เขาอะหลักๆจะดูใน Facebook แต่คิดว่าคอนเทนต์น่าจะเหมือนกันเนาะทั้งใน
อืม
Facebook แล้วก็ Blockdit
ใช่ น่าจะเหมือนกันเพราะว่าเหมือนอ่าเขาทำกันมานานแล้วอะเขาน่าจะเริ่มจากเออเป็นวิดีโอปะใน YouTube ในช่องอะไรเพราะว่าเขาเริ่มจากการฟังพอดแคสต์ก่อน แล้วทีหลังก็ขยับขยายมาแบบเป็นแบบอ่านบ้างใน Blockdit อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วหลักๆอ่านอะไรเป็นยังไงบ้างวันนี้เอาอันไหนมาแบ่งปันเอ่ย
เออ จริงๆก็คือเหมือนกับว่าล่าสุดที่เขาฟังอะเนาะจะเป็นเรื่องของ Metaverse ที่แบบ on ไปเมื่อของวันที่สิบเก้ากุมภาเนาะเดือนที่แล้วก็คือเพิ่งฟังไปเลยตอนจัดห้องวันวันหยุดอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะพูดคือจริงๆต้องบอกว่า Mission to the Moon เขาจะมีหลายหลายเนื้อหาเนาะหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายหัวข้อหลายประเภทอะไรเงี้ยมีทั้งแบบ Business Marketing Inspiration Soft Skill แล้วก็ Psychology อะไรเงี้ย ซึ่งแบบพื้นฐานที่เขาฟังอ่ะเขาจะฟังคุณลวิทย์ ที่เป็นเอ่อ ซี อี โอ ของศรีจันทร์ที่แบบพูดแนวแนวแบบการพัฒนาตัวเอง relationship หรือว่าแบบการเกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรเงี้ยมาก่อนแล้วทีเนี้ยพอ พอหลังจากนั้นก็คือเริ่มไปอ่านหัวข้ออื่นที่เขามีซึ่งที่อ่านล่าสุดก็จะเป็นเกี่ยวกับ Metaverse ซึ่งมันใกล้เราที่เราสนใจกัน ก็คือเหมือนกับเขาก็บอกเป็นหัวข้อประมาณว่า Metaverse เนี่ย ดินแดนอ่า Metaverse แดนสนธยาหรือโอกาสก้าวหน้าของธุรกิจที่มันจัวหัวเอาไว้อะเนาะอันนี้คือเพิ่งฟังมาสดๆร้อนๆก็คือเหมือนกับเขาอะคือต้องบอกว่าเราอะอ่านไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยเพราะว่าใน Blockdit มันจะมีทั้งแบบพอดแคสต์ไปคู่กับเอ่อเนื้อหาที่เขาเกริ่นมานิดๆหน่อยๆที่ให้อ่านอะเนาะ ก็เหมือนกับจากจากที่ฟังเขาก็จะแบบในบทความอ่ะเขาก็จะเขียนสั้นๆประมาณว่าแบบปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย Metaverse อ่ะเป็นหนึ่งใน buzzword ที่ได้รับความนิยมเหมือนเราคนจะรู้จักเนอะว่าเฮ้ย Metaverse มันเริ่มมามีบทบาทให้เรารู้จักมากยิ่งขึ้นให้เรารู้จักโลกของมันมากยิ่งขึ้นว่าแบบเออเหมือนที่เราไปตามงานที่มันจัดขึ้นว่า Metaverse จะไปอยู่ในจุดไหนได้บ้างใช่ไหมในแบบ healthcare ในแบบเออวงการเกมอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยแบบมีการหยิบมาพูดว่าพอปีที่แล้วมันได้รับความนิยมและได้รับการพูดถึงมากมายเนี่ย มันก็เลยมีคนที่แบบบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ลึกลับหรือว่าแดนสนธยาที่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าในอนาคตนั้นมันจะมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ได้มากแค่ไหนเหมือนที่เราเคยถามตามบูธงานอะนะว่าแบบเฮ้ย Metaverse มันจะไปมีบทบาทยังไงต่อกับด้านนี้ด้านนี้ใช่ไหมเวลาเราไปอะ แล้วแบบเขาก็เลยพูดต่ออะแต่ที่แน่ๆก็คือในตอนเนี้ยคือกลุ่มธุรกิจต่างๆได้ลงความเห็นที่คล้ายกันว่า
อืม
Metaverse เนี่ยมีโอกาสบางอย่างที่จะคุ้มค่าต่อการลงทุน เทคโนโลยี Metaverse เนี่ยจะไปได้ไกลมากแค่ไหนรวมถึงโอกาสแบบใดอ่ะก็คือที่ต้องดูว่าแบรนด์ธุรกิจต่างๆมองเห็นกันว่าแบบมองเห็นโอกาสประมาณไหนแล้วก็เอ่อขึ้นกับเหมือนกับ คือพอเขาพูดยาวว่าแบบว่าเออแล้วแต่ว่าจะมองกันแบบไหนอะในบทสรุปอะคือเขาก็ยังบอกว่าณตอนเนี้ยคือเราอะยังเห็นรูปของ Metaverse ที่เอามาเกี่ยวข้องจริงๆแต่ละด้านอะยังไม่ชัด ก็ยังต้องเหมือนกับช่วงเนี้ยช่วงนี้จะเป็นระยะของการก่อร่างสร้างตัวของ Metaverse ว่าแบบเหมือนคล้ายๆว่าอยู่ในขั้นตอนของการประกอบอุปกรณ์อะไรเงี้ยคือแบบในแนวในแนวกับก่อการก่อสร้างอ่ะเออแบบประมาณว่ายังไม่ได้แบบเอ่อ public ออกไปสู่หลายๆธุรกิจที่เอามาใช้ต่อได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดประมาณว่าแต่ก็ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะมีแบบประมาณว่า เอ่อธุรกิจต่างๆอาจจะไม่ต้องเสียค่าเช่าที่เลยเหมือนที่เรารู้กันว่าแบบเออมันอยู่ในโลกที่เราสามารถออนไลน์ได้ถูกปะก็อาจจะมีประโยชน์กับคนที่แบบจะขายของเข้าถึงลูกค้าได้ไวยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเขาจะพูดในแง่ประมาณนั้นซึ่งสรุปได้ว่าคือตอนนี้ Metaverse ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในระยะของการฟักตัวแบบในแนวแบบการประกอบร่างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่แบบยังไม่แบบ final ว่าสุดท้ายจะเอาไปใช้ยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่ก็บอกว่ามันอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตที่แบบว่าเรามองเห็นว่ามันอาจจะใช้แนวแบบออนไลน์ให้เราแบบเข้าถึงได้ไวขึ้นเข้าสู่ลูกค้าได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแผง ในในหน้างานอ่ะเหมือนเวลาเราต้องไปเช่าบูธเช่าอะไรใช่ไหมต้องจ่ายตังค์แต่เนี้ยคือเราก็แบบออนไลน์ซื้อครั้งเดียวก็ไปได้ทั่วเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้น อันเนี้ยคืออ่านอ่านสิบบรรทัดแต่ว่าบทสรุปอยู่ในพอดแคสต์
อืม จริงอยากเสริมนิดนึงเขาเออคืออย่าง
อือฮึ
พูดถึง Metaverse อะเขาเคยไปเล่นในแอปสปาเตี๋ยวจริงๆมันเจอคนต่างชาติด้วยเหมือนกันจริงๆตอนนี้มันก็ยังต้องใช้เวลาอยู่แหละเขารู้สึกว่าการที่จะไปเล่นอันนี้ได้หนึ่งคอมพิวเตอร์สเปคถึงสองเน็ตต้องถึงตอนนี้มันยังเข้าถึงได้ไม่ทุกคนแล้วก็
อืม
แต่ว่ามันก็น่าสนใจดีนะมันแบบเข้าไปแล้วแบบคือเขาเจอคนต่างชาติที่เขาแบบ ใส่แว่น วี อาร์ แล้วเขาจะขยับตัวได้แบบ ธรรมชาติเลยคืออย่างเขาเข้าไปแบบกดผ่านเมาส์อ่ะก็จะเป็นตัวแข็งๆเดินเดินดึกๆแต่อันนั้นคือแบบบางคนเขาแบบเหมือนทำแบบกับหน้าตัวเองแล้วมันเป็นหน้าของคนคนนั้นเลยแล้วเขาก็ขยับแบบเหมือนเสมือนจริงเลยอันนั้นคือเขาอุปกรณ์ถึง
<laughs>
พร้อมแต่เราไม่มีเราแค่แบบไปเดินเล่นๆเฉยๆแล้วก็มันคุยโต้ตอบกันแบบ
เออ
เนี่ย speak English คุยกับเขาแบบอย่างนี้เลยแหละเพียงแต่ตัวของเราเป็นตัวแข็งๆเดินไปอะแต่เขาแบบมันเลียว เอออุปกรณ์เรามันไม่มีเว้ย
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแนวๆว่าถ้าเราพัฒนา Metaverse แล้วสุดท้ายถ้ามันต้องมีอุปกรณ์ที่แบบเราเข้าถึงต้องใช้แบบตัวเชื่อมอะไรเงี้ยมันก็ต้องเพิ่มเงินในการใช้จ่ายสำหรับคนที่จะเข้าถึงสิ่ง
มันอาจจะ เข้าถึงได้ mass เหมือนโทรศัพท์ทุกวันนี้ก็ได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาราคามันอาจจะแบบลดลงก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันต้องพัฒนาแว่นให้มัน
อืม เออ
practical กว่านี้แว่นมันหนักหัวมากถ้าแบบเราลองไปหาข้อมูล
อืม มาก เอ้ยเราต้องถอดแว่นด้วยนะ <laughs> เราลำบากสำหรับค่าสายตาเรา
มัน อาจจะต้องแบบใช้เวลาเนาะเออเนี่ยเขาลองเข้าไปดูใน Blockdit ของเขามันดูแบ่งเป็น category เนาะอย่าง Metaverse เดี๋ยวก็จะอยู่ Science and Tech ใช่ป่ะแล้วก็มันจะมีอันอื่นด้วยใช่ไหมพิงค์แบบมี Lifestyle ม
ใชี่
Global News แล้วก็มี อะไร Business เออมี เออมี เยอะมากเลยเนาะ
ใช่แล้วก็สมมติว่าเป็นแฟนคลับใช่ปะก็อาจจะเลื่อนเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าคือถ้าอันเนี้ยเป็นใน Blockdit ซึ่งไม่เห็นเขาสร้างซีรีส์ไม่แน่ใจว่าเขามีซีรีส์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองคลิกดู คือจริงๆใน Blockdit มันจะค่อนข้างหายากนิดนึงถ้าไม่มีการสร้างซีรีส์ให้เราเลือกฟังเฉพาะในในด้านที่เราที่เราจะดูอะเนาะในในในของ Mission to the Moon จริงๆแต่ว่าเออมันมันเหมือนกับมีกลุ่มย่อยเรื่อยๆแบบ เอ่อ tag community คือแบบ tag lifestyle tag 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 อะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็อาจจะต้องใช้ฟิลเตอร์หลายอันหน่อย แต่ถ้าของเราก็จะเป็นแต่เหมือนของเพจเราเราจะทำเป็นซีรีส์ไงแบบ special clip แล้วก็ทำ special clip เป็นซีรีส์ให้คุณผู้ฟังคล้ายๆ playlist กับ YouTube นั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะฟัง Mission to the Moon แบบแยก playlist ให้เขาก็จะมีใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่าจะฟังพอดแคสต์แยกเป็นตามตามเอ่อเขาเรียกอะไรตามประเภทแบบไลฟ์สไตล์ตามจิตวิทยาห้านาทีอะไรเงี้ย แล้วก็บางโพสต์อะมันไม่ต้องฟังก็เหมือนกับเขาสรุปให้เราเหมือนทำเป็น geographic ไม่ใช่ geographic มันคืออะไรนะ มันคือกราฟิกอะ เออแบบทำเป็นแบบโปสเตอร์แปะมาให้อ่านนะคะก็อย่างเช่นแบบอันที่เขาแบบทำก็คืออันที่ชอบจะเป็น
อืม
โพสต์ที่บอกว่าห้าสิ่งที่ควรปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น คืออันเนี้ยเขาน่าจะสรุปมาจากที่เขาทำเป็นพอดแคสต์แหละ แต่ว่าอันเนี้ยคือทำเป็นเหมือนกับย่อมาให้เราแล้วว่าแบบเอ้ยมีอะไรบ้างนะในห้าสิ่งที่ควรปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ก็อย่างเช่นหนึ่งคือการโทษตัวเองเราควรปล่อยวางเรื่องนี้สองคือความคิดลบๆของผู้อื่นที่มีต่อเราสามคือตัวตนที่ไม่ใช่เราจริงๆสี่คือความต้องการสมบูรณ์แบบห้าคือการผัดวันประกันพรุ่งอันนี้คือพอเราอ่านแล้วตอนเช้าๆหรือตอนเที่ยงๆอะไรเงี้ยเราก็จะเลื่อนแล้วเราก็จะเจอโพสต์เนี่ยคือเขาก็ย่อยมาให้เราเลยเลยที่เราไม่ต้องฟังอันนี้ก็จะมีเนื้อหาที่ยาวกว่าพอดแคสต์นิดนึงก็คือแบบจะมีแบบปกติแล้วมนุษย์โหยหาการควบคุมอยู่เสมอเราต่างเคยชินกับการพยายามควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการเออจนทำให้ไม่รู้จักการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือเหมือนเราพยายามจะควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นตามดังใจใช่ไหมซึ่งบางอย่างมันอาจจะแบบเฟลเพราะว่าเราควบคุมมันไม่ได้แต่ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวางบ้างเนี่ยสุดท้ายเราก็เกิดก็จะยากที่จะมีความสุขในชีวิตเขาก็เขียนยาวประมาณนี้แล้วก็เขาก็เลยแบบสรุปให้ว่ารู้จักห้าสิ่งที่ควรปล่อยวางที่พูดไปเมื่อกี้นะเพื่อให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีการแท็กลิงก์แบบสามารถรับฟังแบบเต็มได้ที่ตืดๆๆอันนี้ก็คือแท็กเอาไว้ให้นะคะ
อืม
อันนี้รู้สึกว่าคือถ้าเคยฟัง Mission to the Moon เนี่ยคือเขาจะไม่ได้แยกเป็นหนังสือแบบที่เราทำเนาะแบบที่เราทำก็คือจะเป็นแบบว่าพูดหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมแต่ว่าของ Mission to the Moon เขาจะจั่วมาเกี่ยวกับสิ่งที่หนังสือเล่มนั้นบอกเลยอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้บอกว่าสิ่งที่ควรปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นคืออะไรเขาก็จะทำเป็นพอดแคสต์หนึ่งพอดแคสต์ว่าแบบเอ้ยวันนี้นะเราจะมาดูว่าสิ่งที่ควรปล่อยวางเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นคืออะไรอาจจะมีห้านาทีแล้วเขาก็จะบอกว่า หัวข้อนี้นะวันนี้มาจากหนังสือเล่มนี้เล่มนี้ซึ่งจะเป็นประมาณเนี่ยมันจะสลับกันกับการที่บอกก่อนว่าเอาหนังสือเล่มนี้มาพูดกันนะแต่อันนี้คือการแบบหยิบยกเรื่องนี้จากหนังสือเล่มนี้เป็นการแบบห้อยท้ายไว้อะไรเงี้ยคือถ้าฟังมาตลอดจะรู้ประมาณนี้ว่าเออเขาจะเอาเรื่องมาพูดก่อนแล้วค่อยบอกว่าจากหนังสืออะไร
อืมก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนแนวแบบเป็นคอนแบบเป็นคอนเทนต์ที่เป็นพอดแคสต์ไหมเพียงแต่ว่าอาจจะเอา trailer น้ำจิ้มอ่ะเป็นรูปปกแล้วก็แบบนิดนึงเราไปฟังต่อนะปะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เออแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบอ่านแบบสรุปเป็น bullet bullet อ่ะอ่ะเขาก็อ่านก็ตามได้เพราะว่าใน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  Blockdit มันก็จะมีอะไรประมาณแบบแนวสรุปให้แต่ว่าก็มีสอดแทรกแบบพอดแคสต์ที่แบบบางคนชอบฟังมากกว่าชอบอ่านอะไรเงี้ยก็ก็ได้ แล้วก็ เออก็มีเขาชอบเพราะว่า Mission to มันมีหลายหลายเขาเรียกอะไรหลาย category เนาะแบบธุรกิจก็มีแบบแนวแบบว่า Happy Friday ใบปริญญายังสำคัญอยู่ไหมในโลกของการทำงานคือเหมือนการมาถก ถกคิดกันกับระหว่างแบบเออคุณแท็บพอลวิทย์นะคะกับพี่อาร์อะไรประมาณนั้นก็มีหลายหัวข้ออันนี้จะเป็นเอ่อโหมดธุรกิจ category category ธุรกิจแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นสัญญาณอะไรที่บอกว่าเรากำลังมีรักแท้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับ relationship หรือว่าแบบเคยอ่านล่าสุดคือแบบเป็นแนวแบบที่สนใจก็คือแบบ self love เป็นยังไงก็จะใน YouTube จะมี long play ให้แต่ว่าใน Blockdit อะ ยังไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น long play เพราะว่ามันน่าจะเป็นไฟล์เล็กแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกเอ่อ toxic relationship เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่ามันค่อนข้างจะทำเยอะอะก็คือแบบเราสามารถที่จะหาอ่านที่มันที่มันเหมาะกับช่วงนั้นที่เราอยากรู้ได้อะไรเงี้ยคือบางทีอะมันสมมติเราอะอยากฟังแค่ไลฟ์สไตล์ใช่ไหมเราก็หาไลฟ์สไตล์อ่านมันก็จะมีหัวข้อที่แบบคือพอเราฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เราเบาลงเหมือนมีคนมานั่งแบบ พูดให้เราคิดได้อะว่าเรานั่งฟังเขาเลคเชอร์ <laughs> แนวๆนั้นเออเออประมาณนั้นเป็นแบบแบบพอดแคสต์แบบประมาณว่าคุณลวิทย์มานั่งพูดให้ฟังตอนเช้าประมาณห้านาทีสั้นๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบถ้าเกิดว่าเลือกเป็น long play ก็อาจจะต้องไปดูใน YouTube แทนอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไม่ได้อ่านแหละแบบเปิดฟังช่วงค่าเวลาเงี้ยแต่ถ้าอ่านสั้นๆก็เนี่ยอ่านตาม Blockdit ที่แบบตอนเช้ามาก็คือเจ็ดสัญญาที่บอกว่าคุณใช้ชีวิตยากเกินไปอะไรก็อ่ารู้แหละวันนี้มี topic ประมาณรู้แค่เนี้ยพอตอนเช้า <laughs> จิบกาแฟเจ็ดอย่างโอเคจะทำงานต่ออะไรเงี้ย
อืมก็ถือว่ามีเนื้อหาที่หลายประเภทหลากหลายเนาะเหมือนถ้ามองเป็น
ประมาณนี้
magazine เล่มหนึ่งก็มีหัวข้อ่ครบเลยใครชอบก็มาตามได้คิดว่าน่าจะมีหลายคน่ที่ฟังเราก็ตามอยู่แล้วแน่ๆเลยเพราะว่า
ใช ใช
มียอดไลค์เยอะมากจริงๆเขาก็รู้สึกว่าแบบ
คือเขา
เออมันก็ดีมีครบอ่ะชอบชอบรูปประกอบเพราะว่าสวยแล้วก็แบบตัวอักษรมันชัดเด่นดี
ใช่ เออ
แบบมองปุ๊บเดียวก็แบบเหมือนได้
ใช่เขารู้สึก
main idea หมดแล้ว
จริงเหมือนแบบเป็นแหล่งรวมหลาย category ให้เราเลยแล้วก็เหมือนตอนเช้าก็เหมือนจะมี reporter news อะไรประมาณนี้นะในในเฟซในใน YouTube ด้วยแต่ว่าพอเราทำไฟมันตามอ่านเนี่ยเราก็ต้องแบบชวนคุณผู้ฟังมาอ่านอะไรที่แบบว่าสั้นๆตอนเช้าเนาะอันนี้เขาก็ทำก็เลยคิดว่าเออมันก็ดีนะกับการที่แบบว่าเออจะมีอะไรให้อ่านตอนเช้าๆแบบเบาๆแบบสมมติเราไม่อยากฟังใช่ไหมเราอยากจะอยู่เงียบๆแต่เราก็จะได้อ่านด้วยประมาณสั้นๆ quote วันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เออเปิด Mission to the Moon ก็ได้อะไรเงี้ย เออก็มีครบดีก็เออตามไหว ก็ชอบนะ
อืมอืมก็เชิญชวนทุกคนเนาะใครชอบอ่านอะไรที่แบบหลากหลายเขาเขาดูมีหลาย topic ครอบคลุมน่าจะมีสักอย่างที่แบบโดน <laughs> เรียกว่าน่าจะมีสักอย่างที่แบบเราเป็นแนวของเราอยู่แล้วก็ตามได้หมดเลยก็ชวนทุกคนมาตามเพราะเราก็ตามเหมือนกัน
อืม
เผื่อแบบไปอ่านอันไหนน่าสนใจก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
<laughs>
เนาะ อ่ะพิงมีอะไรอยากจะแบบเสริมเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคลิปนี้เราก็แบบป้ายเพจนี้บล็อกดิตอันนี้ไปแล้ว
ใช่หมดแล้วค่ะก็คือชวนมาตาม Mission to the Moon ของเอ่อคุณแท็บ <laughs> ลวิทย์อุตสาเอ่ออะไรนะคุณลวิทย์นะคะเอ่อ
อ่า
ก็จริงๆมันก็มีเยอะแหละเหมือนเราเข้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปอ่านเพจไหนอะเนาะแบบที่มันแบบว่าครอบคลุมอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเปิดสุ่มๆมาเจอ Mission to the Moon เอาวันนี้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก็ลองเปิดอ่านดูได้หัวข้อไปนั่งคิดเป็นอาหารให้สมองในตอนเช้าอะไรก็ว่าไป <laughs> ได้ไปสักนิดสักหน่อย
ประมาณเติมอาหารสมองกับ Mission to the Moon ได้นะคะ วันนี้ไฟมันตามอ่านก็ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะไปนั่งส่องต่อ มีอะไรให้หน้าตามอีกว่า <laughs> มีอะไรที่พลาดไป <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพิงค์สำหรับแนะนำเพจ Mission to the Moon นะคะ วันนี้พิงค์กับจุ๊บแจก็จะต้องลาไปก่อนนะคะ เย็นวันศุกร์นะ ไปผ่อนคลายไหม Mission to the Moon มันก็ไม่ได้เครียดเนาะ เพราะว่ามันก็มีอันอะไรที่มันอ่านสบายๆผ่อนคลายได้อยู่
ใช่
นะ
ผ่อนคลายเหมือนแบบแค่ถ้าถ้าดูก็อาจจะผ่อนคลายถ้าดูคลิปก็จะมีแบบเออคุณลวิทย์แต่งตัวแบบ Hey yo what's up อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอ่านก็ถ้าอ่านก็จะดูคอนเทนต์ที่เป็นแบบเออภาพสวยๆกราฟิกสวยๆเหมือนที่จุ๊บแจงบอกไปอะนะคะก็อาจจะได้
<laughs> เออ
สั้นๆได้ใจความอะไรอย่างเงี้ย
เออ จบคลิปนี้เอาไปส่องต่อ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ไปตามอ่านตามเมาส์ตามเมนต์กับพวกเราได้นะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRIMONREAD เพจ Facebook FRIMONREAD และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ